อ่ะสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดทุกคนเนาะ วันนี้เฮาก็สิมาล้างห้าน เริ่มสวยของสาวทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เปิดแต่โดนนะ สองเป็นอีสอง ตั้งกล้องใส่ ให้น้อง ลาดลงไปเลยเดินพวกอันตู้นะ ลาดเดิน เอาอัน ผ้าขนหนูออกมาดูผ้าขนหนู นี่ มึงเอาเช็ดบ่
ฮะ
มึงเอาเช็ดบ่
มันเปื้อนอะไร
เออล่างล่าง ล่างฉีดลงรถบอล แล้วผ้ามันเสียเอา เอาไปซักผ้า แล้วจะเอาผ้าเช็ดพวกกันสายพื้นสายไฟ ล้างออกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โต๊ะในตังเอาฉีด ฉีดน้ำใส่ ว่าไม่ได้ เปิดเด้ แต่เฮิงเลย มันก็ได้มีขี้ฝุ่นขี้เหงื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง จักขี้นกขี้เกียจ ขี้นักๆนี่ขี้เกียจนะ ขี้เกียจนี่ขี้ลาย บนหูน้ำ ทางทางหูน้ำมันนั่นหูหู หูนั่นหูน้ำเสียนะ ลองทางไปทางลงไป มันตันเลยจะลองเอาเอาสายยางงัดเข้าไปลงนะ แล้วจังนั่นคือดิน เปิดสันนี่ว่า นี่ผ่าเสร็จเลย
อืม
ผ่าเสร็จนี่ตัวนี้ อันนี้ผ่าเสร็จผมเดี๋ยวจะเอาไปซักแล้วกัน ไปซักใหม่ เออ โอเคไปเพื่อนละ
มันมาจาก
ล่างล่างบ่เด้อกับองค์เก้าอี้เด้อ
นี่นะ
เด้อ
นี่พอนะ
ล่าง เออล่างบ่
อืม
แล้วก็ไอ้
พวกสายไฟ
สาย สายไฟเสร็จเอา
พวกเสร็จแล้วดิ
อ่าเสร็จเอาพวกอัน ว่า ล้างขี้นกออก นี่พี่น้อง เอาบ่ได้อัน เปิดจะโดนเลย มีแต่ห้างนกห้างนก โอ้ ใส่ยางหอดไปหัก พวกถ้วยนี่ล่างล่างเอา แผ่นนี่อย่าถิ่มเด้อเด้อ เก็ตแผ่นนี่อย่าถิ่มเด้อ
นั่นเลย
แผ่นนี่ แผ่นเขา
อืม
มันเป็นแผ่นไฮไลท์ อืม เอาไปเปิดโดนทำไมพี่น้องเด้อขี้ฝุ่นมันละลายเนาะ ขี้นกขี้จังสารพัด สารพัดสารเพ เย้ เออ เปิดห้านนะเฮ้ย จะเอาผ้านี่ออกไปซัก ไปซักอัน เก็บไปซัก ก่อนเป็นผ้าเห็ดผมกัน เขาจะเอาออกมาบ้างเลย ไปซักก่อน เก็บขอขอน้ำนี่
อืม
ขอน้ำ
นี่มันมุดเลยเนาะ
จะเอาแม่ขีดหมดไป อันอยู่ตั้งนี้แม่ขีด ขีดน้ำตาลเลย เฮ็ดล่างล่างตะกร้านี่มัน ล่างเอาเสือใส่ พวกกัน พวกที่เป็นนั่น เครื่องไฟฟ้านะ เดี๋ยวมันขึ้น โอ้ขอตู้มีตู้เรามาต้อน เรามาต้อนนั่น เรามาต้อนลูกเขยแล้วแหละ อ่าฮะ เปิดร้านเพิ่น เปิดห้านแล้ว ฮะ ล่างก่อนล่างก่อนเฮ้ย ล่างห้านก่อน ล่างไว้ก่อน พอได้พอได้ค่าขนมลูก เอายังอ่ะ พอได้ค่าขนมลูกชาย อุ้ย
ปิดไปก่อน
อืม ก็กระปุกติ๊กสิ จะเอายาฉีดมดนะมาฉีดแล้ว
อยู่บนไหน
ที่ตั้งอยู่แถวนั้น โดย โดยลูก อ่า นี่อ่ะอ่ะ เออ แน่ประตูสิถามช่างนั่น อืม บอกถ้าอาบ่ย่านมันขาดอาก็สิพาขึ้นอยู่หรอก อาย่านเพิ่นบ่ให้ขึ้นดิ เห็นยังล่ะจะไม่แข่งติดหันได้ฮะ อืมแข่งติดได้ฮะ สายไฟ ต้องใส่สายไฟใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เกต อืม หนาวสองสามมื้อมันฮ้อนเฉยเนาะ จะบัดฮ้อนก็ฮ้อนเกิน ต้องใส่สายไฟใหญ่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใส่ไดมันแห้ง
อันนี้บ่ น้อยบ่
ได้เออ
ขึ้นจะฉีดยุงดิ
เออกระสีดได้เบิดนั่นแหละมึงบ่เห็นบ่ลูกมัน มีทั้งหมดมีทั้งยุง มีทั้งปวก อัน น้ำในตู้นะนั่นนะเออฉีดคาร์บอนหูมันน่ะหูมัน เออตรงนั้นมันก็นั่นดอก มีแต่บอนนกกระจาบ โอ้นักสายไฟนี่ก็พอแล้ว
โอ้ตายใช่ไหม
ฮะ
ตายที่ที่ดูแลอยู่เนี่ย
อืมตายนะไอ้ที่ว่ายาฉีดมด ยาฉีดมดฉีดแมงเนาะ สายไฟ ในเครื่องอบเล็บ บ่ม่วนกับบ่ม่วนติ แล้วว่าม่วนกว่าติพา พอแล้วพอแล้วฉีดยังหลายแท้น่ะ เนาะ ฉีดจนกินออกมาพี่
ตาย
ขวดน้ำออก จังสิล่างพ่อแม่
อ๋อมันคิวบ่ได้
ฮะ
มันคิวแล้วยาเนี่ย
โอ้คิวตัวเนาะ เมาพูดแล้วว่ายังคิว <laughs> นอนแย่ง นอนแย่งกัน ว่าเราสิเปิด ว่าเราสิเปิดมือใดดิ <laughs> นอนแย่งว่าเราสิเปิดมือใดบ่ ของคลิปนี่ก็ได้ เนาะ โอ้สันห่อนก็ได้ห่อนก็ดอกกระเดะ อันนี้ถ้วยถ้วยเอาไว้ ไว้ไปล่าง ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ถ้วย ยากัดผม อันนี้เขาไว้ไปล่าง ไปล่าง น้ำมันใส่ถุง ต้องล่างใส่กระถางนั่นเนาะ ล่างขวดไว้ก่อน ล่างขวดไว้ก่อน เอายาเลยเด้ มันเบิด เบิดสัญญาเลย มันเบิดสัญญาแหละกะยาแล้วเนาะ โอ้ มีสัญญาเลย เบิดสัญญาแล้วกะยาแล้วอ่ะ หมดสัญญาแล้ว สัญญาจ้างวะสัญญาจ้าง ฮะ ว่าคนดังว่ามีสัญญาจ้าง มีสัญญาจ้างได้ สอง สองเดือนสองเดือน อืม สองเดือน ฮะ แต่ไผ เพื่อนไผนะ มากระแตบยัง กระแตบอันกูดบ่หรือกระแตบยัง บ่ ล้างไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่อยากมาเห็ดผมกับใครแน่บัดนี้ หาเงินเด้ช่วงหาเงินเด้
ถ้ารู้ว่าประเทศเทศนะ
หืม
สีเทศมันนี่ครับ ตัวนี้ว่าสีรับมองดู
บออยู่น้ำ ไปอันเข้าไปเอาในอันในเฮือนกันละ คือมีอยู่ คือในเฮือนมีอยู่ในเฮือน อืม เอาท้องเล่นน้ำอยู่ เอาท้องเล่นน้ำแม่ เจ็บก็ได้ ท้องเล่นน้ำอยู่ อย่ามาเล่นน้ำน้ำมาบ่ มาเล่นน้ำน้ำอาบ่ ในอาเล่นน้ำได้นี่
หลานไปวันเพื่อนอ่ะหลานอยู่แล้ว มาถูกงาน เก๋
อยากมาเล่นน้ำมา
อืม
อาเล่นน้ำได้
ยาเป็นบัวแดงเลย
อาเล่นน้ำ
ต้องใส่บัวแดงเลย
อาเล่นน้ำ
เออ ยาเป็นคนงามเลยสิ
อย่าเลย
ยาเป็นคนงามตัวเองแบบ
เป็นคนงามตัวเอง
อืมนะเป็นไรเป็นไร
ยังลูก
หือ น่ะเขาอุ้มเอาบ่ยา
โอ้ยังไงเลย
ใหญ่เลยเขา เราเฮ็ดเวียก
ไงเลยให้กันโอ้
เขาเฮ็ดเวียกเราให้อุ้มแล้วอุ้ม
ไงแล้วให้กันโอ้เลย
ใหญ่แล้วสิเป็นสาวเลย
อืม
เป็นสาวแล้ว
สาวแล้วให้กันโอ้ดิ
อืม อ้าวเป็นตู้บ่ ตู้บ่ เป็นสาวแล้ว ได้หลายหมดแล้วจะได้อยู่ จะใช่แล้วจะได้อยู่ว่าจะบอกว่าใช่ว่า เจ้าไปเห็นพอบุญเจ้าแน่บอกอยู่ พอบุญเจ้าไป พอบุญเจ้าไปหาเงินเจ้าว่าพอบุญหาเงินชื่อแม่ม
อืม
พอบุญไปหาเงินชื่อแม่มพอบุญไปเวีย
พ่อบุญหาเงินซื้อแม่ม
เออ
พ่อบุญไปเวียก
ไปได้ลูกหล่ะเพื่อนได้ลูก
โดย หยัง โดย
ของแท้เดียวนี้บ่ มีแท้เดียว
ตัวเช็ดเลยค่ะผมมีบ่ในครัวน่ะเฮ้ย ไป เขาถามว่าเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ เออ
รถไปเห็นเรียก
เคเคค่ะ เอาเราถ่ากันเนาะ
อืมตัวโทษของตายจะมาอาบน้ำให้ผม
เออโทรศัพท์ถึงเฮือนเฮ้ย
ดูด้วยจับโทรศัพท์
โทรศัพท์ถึงเฮือน
อืม
มาบัดนี้
อืม
โทรศัพท์ถึงเฮือน
อืม
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
ตอนนี้ก็จะให้น้องชาย อันเก็บ กวดให้เนาะ ไปธุระเพิ่นก่อน
อย่าไปได้ลูกเพื่อนได้ลูก
ไปหลานก็ได้
อืม เอาสบายดีเอาท้องไหมอ่ะ
สบายดีกันลูก
เอาสบายดีอ่ะเอาสบายดี
สบายดี อ่า
ฮะ สบายดีพอดีหลานก็ได้
แม่ตู้ก็มาหาหลานแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม มากินกับปูแดง
มากินกับปูแดง
อืมกินกับปูแดงกินเลย
อ่ะ อาสิไปก่อนเพราะว่าเที่ยวหน้าสิได้ตัด
เออ
มันไกลเนาะ
หลานมันเปื้อนไหมลูก
สิได้ไปน้ำเพิ่น
อืม
มันไกล
อืม
อืมเพิ่น
มันเปื้อนได้ลูกอ่ะ
เพิ่นละถ่า
จะสีเหยียบป่ะจ๊ะอีกหน่อยนะ
นึกว่า
เบิ่งหนาหน่อย
เบิ้งนาหน่อยดีว่ะ
เลิกบ่แล้วแหละ
อาเก็บที่ให้เลย
ผัดมันแห้งมันหยังแหละตัวเก็บเข่าเด้อ
อืม
ตัวเก็บเข่าเดียวกันมาอุ้ยยังลูก
ไปเจ้าของอาโต๊ะหลาน
โอ้ยแข็งเลย ลานก็ได้ช่างนะ แล้วตัวเก็บตัวยังแหละอันพวกนั้นก็เช็ดให้มันแห้ง ผ่าผ่าอันแต่ว่าผ่านะบ่ต้องเก็บเข่าเก็บเข่าในเฮือนไว้เดี๋ยวสิซัก
ผู้ผ่านะ
เออต้นไม้นี่แล้วตัวใหญ่เด้อ
อืม
ใหญ่ไปอยู่แจนะเบิด
ง่ายไหม ต้นไม้ต้นนี้มั้ง
เออเออใหญ่ไปอยู่แจนะเบิด
อืม
เดี๋ยวไปนั่นก่อนเขาโทรมานำเลย
อืม
เขาโทรมาหลายสายบ่ได้รับเพราะว่าโทรศัพท์อยู่ทางเฮือน
อืม
ตัวเองเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ ไปโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้เฮาก็สิขอโตไปแล้วไว้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้สาวทองเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเลยก็บ่ฮู้คือกันว่าบางเทื่อช่องสาวทองเป็นหยังเนาะบางเทื่อก็มืดครึ้มพ่อแม่พี่น้องเลย อันยำจีนในตู้เย็นเด้อมึงกินแล้วเด้อยำจีน มีกะอยู่ในห้องนั่นแหละอยู่ในแก๊สนะถ้าตัวอยากต้มกินเด้อเพราะว่าก็ไว้หนึ่งเขา โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าตัวอยู่กะจนเท่ากันมากก็ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปก่อนเนาะบัดนี้